Yamaha Aerox Alpha สกูตเตอร์สปอร์ต YECVT จ่อซ้ำตาม NMAX หลังจากที่ Yamaha NMAX รุ่นใหม่ล่าสุดได้ถูกเปิดตัวในประเทศไทยไปอย่างเป็นทางการ ทางค่ายส้อมเสียงก็ได้มีการแง้มเกี่ยวกับรถรุ่นอื่นที่เตรียมจะเปิดตัวตามมาภายในปีนี้ และจากรถหลายรุ่นที่ทำการเผยโฉมออกมาแล้ว ก็มีรถอยู่รุ่นหนึ่งที่เราเชื่อว่ามันจะต้องเข้ามาซ้ำกระแสชามหน้าไฟฟ้า ตามมาในอีกไม่ช้านั่นก็คือ Yamaha Aerox Alpha เพราะถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา Yamaha Aerox Alpha รถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์สายสปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุด ได้ทำการเผยโฉมครั้งแรกในโลกไปในประเทศอินโดนีเซีย โดยมันยังคงมากับเครื่องยนต์ หนึ่ง สูบ ความจุ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ที่ทำการพ่วงระบบ YECVT ซึ่งเป็นระบบแบบเดียวกับที่ใช้งานอยู่ใน NMAX นั่นทำให้มันเป็นรถที่เหมาะสมที่จะเปิดตัวตามมา หากค่ายส้อมเสียงในไทยต้องการจะย้ำกระแสของเทคโนโลยีดังกล่าวซึ่งถ้าหากเราอ้างอิงตามเวลาการเปิดตัวปกติแล้ว ค่ายส้อมเสียงมักจะเปิดตัว Aerox ตามหลัง NMAX อยู่ประมาณ หนึ่ง ปี แต่หลังจากการที่พวกเขาลากขาย Maxi Scooter มานานมากกว่าปกติ ทำให้ตารางการเปิดตัวของมันขยับเข้ามาจ่อพี่น้องสายสปอร์ตของตัวเองจนห่างกันแค่ครึ่งปี นั่นจึงทำให้มีแนวโน้มที่ Aerox รุ่นใหม่จะถูกเปิดตัวในไทยช่วงกลางปีนี้ นอกจากนี้ด้วยความที่มันเป็นรถที่ได้รับความนิยมในประเทศไทย โดยเฉพาะกับกลุ่มนักแต่งสายล้อโตการที่ค่ายส้อมเสียงทำการติดตั้งระบบชามหน้าไฟฟ้า หน้าจอสี และดิสเบรกหลังมาให้แบบครบจบมากกว่าเดิม ก็น่าจะทำให้มันได้รับความสนใจไม่น้อยในบ้านเรา แต่รถที่จะถูกจำหน่ายในประเทศไทยจะทำการพ่วงชื่ออัลฟามาให้แบบในประเทศเพื่อนบ้านเราหรือไม่ ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไป แต่ที่แน่ๆก็คงถอดชื่อรุ่นย่อยเทอร์โบในตัวท็อปออกไปไม่ต่างจากฝั่งของแม็กซี่ ไม่งั้นคนไทยก็คงจะแซวกันเรื่องชื่อกันไม่หยุดส่วนรถมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นที่ค่ายส้อมเสียงจะเอามาเปิดตัวในไทยนอกจากนี้จะเป็นรุ่นอะไร ไว้โอกาสหน้าเราจะมาวิเคราะห์ให้ทุกคนได้ชมกัน แต่ถ้าใครรอไม่ไหวก็สามารถเข้าไปชมรีวิว สองพันยี่สิบห้า Yamaha NMAX ซึ่งมาพร้อมกับระบบ YECVT แบบเดียวกันที่เราทำไว้แล้วได้เลย
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย